กินชวนไปเที่ยวกันค่ะที่นี่โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะถ้ามีโอกาสอยากให้ไปเที่ยวกันค่ะที่ขอนแก่นนะคะภูผาม่านค่ะเขาเปิดสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะโดยชาวอำเภอภูผาม่านนะคะพลิกฟื้นปรับพื้นที่ริมอ่างเก็บน้ำห้วยม่วงจำหน่ายอาหารฝีมือเชฟนะคะลูกจ้างชาวบ้านนี่แหละค่ะแต่อร่อยเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เปิดบ้านพักรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาชมงานความงามของที่ภูผาม่านในช่วงฤดูฝนนี้และที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะคือ
โอ
ค้างคาวค่ะบินออกจากถ้ำนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของที่นี่ที่เราจะได้พบเห็นด้วยในตอนไปเที่ยวบรรยากาศท่องเที่ยวที่นี่นะคะโดยที่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงบรรยากาศนั้นก็รายล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนนะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวค่ะไม่แพ้จุดท่องเที่ยวอื่นๆของที่อำเภอภูผาม่านนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกต่างๆค่ะแล้วก็มีการชวนนะคะเฝ้าชมฝูงค้างคาวจำนวนมหาศาลที่บินออกมาจากถ้ำค่ะช่วงก่อนพลบค่ำนะคะเพื่อที่จะออกไปหาอาหารแล้วก็จะบินกลับมาในช่วงเช้าค่ะและจากการท่องเที่ยวที่คึกคักนี้นะคะทำให้จำหน่ายอาหารก็สดใสคึกคักตามไปด้วยค่ะโดยเฉพาะเมนูอาหารที่พลาดไม่ได้นะคะเอาอีกแล้ว
้ อืม อืมคือ
ส้มตำส้มตำกุ้งสดใส่ปลาร้าแล้วก็มีแบบยำรวมทะเลนะคะไปจนถึงสปาเกตตี้ชอบอันไหนเลือกทานอันนั้นได้เลยนะคะมีสเต็กหมูต่างๆเมนูหลากหลายเลยค่ะแต่ว่าที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะโอ้อันนี้ดิฉันถ้าได้ทานนี่จะฟินมากเลยนะคะ
เออ
หมูกระทะค่ะนั่งกินกันริมอ่างเก็บน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะโดยคุณรุ่งนภานะคะเจ้าของที่ดินที่บอกว่าตัวเองมีที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำก็มองว่าพัฒนาเป็นที่พักและร้านอาหารค่ะก็มีนักท่องเที่ยวนะคะเดินมาพักผ่อนมากเลยแล้วก็ให้ความนิยมค่ะกับหมูกระทะด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
ก็จะทำที่พักแบบกระโจมพลาสติกค่ะแล้วก็เมนูอาหารก็จะเป็นกุ๊กคนในหมู่บ้านลงมือปรุงนะคะก็เป็นกลิ่นอายพื้นบ้านแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากนักท่องเที่ยวค่ะ
ก็อยากให้ เปิดใจบ้างนะคะ ถึงจะเป็นอำเภอเล็กๆ ก็อยากให้เชิญชวนมาเที่ยวบ้างนะคะ ไม่ต้องเดินทางไกล ไปถึงเชียงใหม่เชียงรายก็สามารถ เข้าถึงบรรยากาศ ที่ภูเขามีน้ำมีทะเลทะเลอีสานนะคะ ก็คือตรงนี้อยากให้ทุกท่านเอ็นดู ภูผาม่านสักนิดนะคะ
อยู่ที่ไหนนะ
ขอนแก่นค่ะสวยงามนี่มีหมอกตอนเช้าๆด้วยฤดูฝนแบบนี้นะคะแล้วก็
เออ
บรรยากาศสวยงามมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะน้ำตกก็มีนะคะอาหารก็อร่อยไปกันนะคะภูผาม่านขอนแก่นนะคะ
ครับ เนอะ เออนี่ก็มีวิวมีบรรยากาศภูเขานะฮะคือเที่ยวป่าเที่ยวเขาหน้าฝนก็จะได้ความชุ่มฉ่ำ
ค่ะ สดชื่นคือแค่ไปอยู่ใกล้ๆภูเขาก็ได้รับไอเย็นๆนะคะ
ใช่ไหม เนอะ เออข้อดีอย่างที่สองคืออะไรรู้ไหมคือเที่ยวหน้าฝนเนี่ยมันไม่ใช่
ค่ะ
high season เพราะ